Paknam536 ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไกลบ้านอีกครั้ง <laughs> วันนี้ครับเรามาอยู่กันที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงนะครับ หรือฮ่องกงนั่นแหละที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับผมมีโอกาสได้มางานเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์หนึ่งนะครับที่ฮ่องกงแห่งนี้และแน่นอนครับผมก็เลยมีเวลาในการมาเดินสำรวจเมืองสักหน่อยว่าที่ฮ่องกงเนี่ยเขานิยมใช้รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นไหนกันนะครับเดี๋ยวเรามาเดินสำรวจด้วยกันนะครับก่อนชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam536 พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่มง่ายๆเลยนะเนี่ยด้านหลังของผมนี่ก็คือเจ้า Tesla Model สาม Performance ตัว Legacy นะฮะซึ่งเนี่ยผมเดินอยู่ในฮ่องกงเนี่ย สักพักหนึ่งแล้วมาประมาณวันกว่าๆนะครับวันนี้วันที่สองแล้วรถยนต์ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะเลยโดยแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่เยอะที่สุดในฮ่องกงเลยนะอันดับหนึ่งคือ Tesla ครับ Tesla เนี่ยเจอทุกรุ่นเลยนะที่เจอในฮ่องกงเนี่ย Tesla มีทุกรุ่นนะครับเอาง่ายๆรถที่จอดข้างทางเนี่ยเจอทั้ง Tesla Model X Tesla Model S เนี่ยแล้วก็รถที่ขับแบบขวักไขว่ไปมาเลยนะก็จะมีตัวของ Tesla Model สาม Model Y ครบเลย แล้วก็แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆก็มีนะครับอ่ะอย่างตอนนี้ผมอยู่หน้าโชว์รูมของ ZEEKR นะครับเนี่ยเขาก็มีโชว์รูมรถยนต์ไฟฟ้ามาที่นี่ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งโชว์รูม ZEEKR เนี่ยบอกเลยว่า เป็นโชว์รูมรถยนต์ไฟฟ้าที่เขาใช้ดีไซน์การออกแบบเนี่ยเหมือนกับตัวของโชว์รูม ZEEKR ที่เมืองไทยเลยนะครับคือ ZEEKR เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมอันนี้ของจีนแท้ๆเลยนะเป็นแบรนด์จีนพื้นฐานการออกแบบของเขาเนี่ยพื้นฐานเทคโนโลยีต่างๆของเขาจะมาจากของ Volvo นะครับ อย่างตัว ZEEKR X เนี่ยที่เราได้เคยทดสอบขับไปแล้วเนี่ย ZEEKR X คันนั้นก็คือเขาใช้แพลตฟอร์มเดียวกับตัวของ Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับแล้วก็ตัวของ ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า ที่อยู่ด้านในเนี่ยเห็นไหม คันนี้ก็คือแพลตฟอร์มเดียวกับ Volvo อี เอ็ม เก้าสิบ นะครับเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูในโชว์รูม ZEEKR กันอีกทีหนึ่งอันนี้ก็มีโชว์รูมของ Maxus ด้วยนะก็จะมีเป็น Maxus เจ็ด Maxus เก้า ครบเลยซึ่งถ้าเป็นตัวของ Maxus เนี่ยโอ้ที่นี่ Maxus เก้า เยอะมากเยอะแบบเยอะเลยนะใช้กันเยอะมากแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์อื่นก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Mercedes-Benz BMW เนี่ยก็ใช้กันครบเลยนะแล้วก็ถ้าเป็นตัวของ Mercedes-Benz เนี่ยโอ้โหอันนี้เรียกได้ว่ามีหลายรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ อี คิว ซี อี คิว อี อี คิว เอส อ่าแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอ อี คิว เอส เยอะเลยนะครับ อี คิว เอส มีทั้งแบบที่เป็นรถซีดานแล้วก็ตัวของ เอส ยู วี ก็เจอนะครับอันนี้ที่เจอนะเออแต่โมเดลที่เขาขายเนี่ยมีหลากหลายอันนี้เข้ามาอีกคันหนึ่ง Maxus ไนน์ โอ้โหเรียกได้ว่ารถไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะแต่ถ้าเบอร์หนึ่งจริงๆของรถไฟฟ้าในฮ่องกงเนี่ยจะเป็น Tesla ใช้เยอะมากนะครับ อ่าอันนี้ก็คือสัดส่วนเนี่ยที่ผมกะด้วยตาเลยนะ Tesla เนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งรถไฟฟ้าที่นี่ แล้วก็สัดส่วนการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าในฮ่องกงเนี่ย ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเปรียบเทียบกับรถที่ใช้กันทั้งหมดนะครับรถไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโชว์รูม ZEEKR ดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจอ่าเข้าไปดูนี่ตัวโชว์รูมของเขาก็จะมาแบบ clean clean แบบนี้นะครับตามสไตล์ของ ZEEKR ที่เขาเป็นแบรนด์รถยนต์ระดับพรีเมียมนะครับตัวรถที่โชว์นี่ถ้าเป็นตัว ZEEKR X ที่เพิ่งเปิดจำหน่ายในเมืองไทยไปเนี่ย ก็จะเป็นรุ่นพวงมาลัยขวาแล้วนะครับถ้าเป็น ZEEKR X เนี่ยที่เมืองไทยก็เปิดราคาอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทนะครับราคาถือว่าค่อนข้างดีนะแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยของตัว ZEEKR X เนี่ย ที่ฮ่องกงจะเหมือนกับที่ไทยนะครับเพราะว่าที่ฮ่องกงเนี่ยเขาใช้เป็นพวงมาลัยขวาเหมือนกับบ้านเรานะครับเขาก็เลยอ่ะเนี่ยเห็นไหม รถก็จะได้ฟังก์ชันคล้ายๆกับเรานะครับมือเปิดประตูเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับแตะเข้าไปแบบนี้อ่าเปิดเข้ามานี่ภายในก็เป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นภายในสีขาวนะครับอ่าลองเข้าไปดูด้านในนิดนึง นี่ตัวซอฟต์แวร์ก็เหมือนเหมือนกันนะครับแล้วก็มีตัว ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้านะลองเปิดดู ปึ๊บนี่เปิดปึ๊บโอ้โหเรียกได้ว่า ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า นี้ใหญ่เบิ่มสะใจตามสไตล์แบบรถตู้ เอ็ม พี วี นะครับเจ้า ZEEKR ศูนย์ศูนย์เก้า เนี่ยก็จะเป็นรถตู้ เอ็ม พี วี แบบหกที่นั่งนะครับมีโต๊ะตรงกลางให้ด้วยเห็นไหมข้างหน้าสอง สอง สองนะนี่เห็นไหมแล้วก็มีพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะนะด้วยความที่เขาเป็นรถตู้แบบพรีเมียมนะดูมีความพรีเมียมสุดๆเลย ทีนี้เดี๋ยวเราลองปาดตามองไปบนถนนนะครับมองแบบสุ่มๆเลยว่า รถที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้เป็นรถอะไรกันนะครับถ้าสังเกตดูนะแท็กซี่เนี่ย นี่ Toyota Crown นะนี่ แท็กซี่ใช้ Toyota Crown นะครับแล้วก็รถส่วนบุคคลนี้ก็จะผสมผสมกันนะระหว่างรถน้ำมันรถไฮบริดแล้วก็รถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าที่นี่ค่อนข้างเยอะนะนี่อย่างคันนี้รถไฟฟ้านะของเกียร์ อ่า Kia Niro นะอันนี้เวอร์ชันนี้ที่เมืองไทยของเราไม่มีนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นแบบรถตู้ค่อนข้างเยอะนะที่นี่ผมสังเกตรถตู้เยอะจัดเลย <laughs> รถตู้เนี่ยดูทั้งรถตู้เบนซ์รถเอาผาดนะครับ เวลไฟโอ้โหตัวเก่าตัวใหม่มากันครบๆเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ามากันแบบรถตู้ที่นี่ค่อนข้างนิยมมากๆนะครับ ในกลุ่มรถสันดาปเนี่ยรถตู้ถือว่านิยมสุดๆเลยก็เลยไม่แปลกใจนะครับว่าทำไม แบรนด์ที่เป็นแบรนด์จีนเนี่ยเขาหันมาทำเป็นรถตู้ไฟฟ้ากันแล้วเพราะว่าเนี่ยถ้าเรามองดูตลาดรถตู้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นรถตู้น้ำมันอยู่นะครับแล้วเขาก็ใช้กันค่อนข้างเยอะนะ นี่ส่วนแท็กซี่นี่คนนี้นี่ดูคันนี้จะก่อนเป็นรถไฮบริดอ่าเห็นไหมแท็กซี่ไฮบริดนะของ Toyota เออก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับสำหรับในฮ่องกงเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเกาะเล็กๆนะครับแต่ว่ามีการใช้งานยานยนต์เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยแล้วก็แบรนด์รถยนต์ที่ขับกันที่เนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบผูกขาดแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะเขาใช้กันหลากหลายแบรนด์มากๆเนี่ยมองไปเนี่ยโอ้โหมีทุกแบรนด์เลยนะ Benz บี เอ็ม Volkswagen Toyota Honda เนี่ยเยอะนะครับรถญี่ปุ่นรถยุโรปโอ้โหมากันแบบครบๆเลยรุ่นรถก็ไม่ได้ใช้กันแบบซ้ำๆกันเยอะๆนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีโมเดลรุ่นรถที่มันจะได้รับความนิยมระดับหนึ่งอะอย่างพวกรถตู้เนี่ยจะได้รับความนิยมนี่ ไอ เจ็ด ไอ เจ็ด ไปนู่นละ ไอ เจ็ด <laughs> นี่ Prius ตัวใหม่โอ้โหที่ไทยไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนี่ย Toyota Crown มาอีกแล้ว เรียกได้ว่ารถเนี่ยเขาใช้กันหลากหลายนะแต่ประเภทรถที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยก็จะมีรถตู้รถ เอส ยู วี พวกนี้นะครับรถเก๋งถือว่าไม่ได้เยอะนะที่นี่จะนิยมรถตู้มากๆเลยนะรถตู้เยอะนะส่วนรถกระบะนี่ผมอยู่มานี่วันที่สองแล้วยังไม่เจอรถกระบะสักคันนะครับยังไม่เจอสักคันอันนี้พูดจริงนะ I swear เลยว่าไม่เจอรถสักคันแต่ว่า อันนี้การันตีเลยว่ารถกระบะเนี่ยแทบจะไม่เจอนะเจอรถตู้เนี่ยเยอะเยอะมากรถตู้แบบเกลื่อนเลยตู้เล็กตู้ใหญ่นี่คือแบบมีหลากหลาย อย่างรถตู้เล็กอย่าง Honda Step Wagon อันนี้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเนี่ยเยอะสุดก็เป็นพวก Alphard Vellfire อันนี้เยอะเนี่ยเนี่ยอันนี้คันที่หนึ่งนะไปนู่นอีกโอ้โหเห็นไหม เยอะบอกแล้ว Alphard Vellfire เนี่ยได้รับความนิยมสูงมากๆนี่ก็จะเป็นตัวของ Mercedes-Benz อี คิว อี เห็นไหม นี่มี อี คิว อี ด้วย Tesla Model สาม Highland อ่าตัว Refresh ตัว Long Range ด้วยแล้วก็นะ Model Y ตัวเก่าก็ใช้กันเยอะนะครับแล้วเป็นตัว Model Y ที่เป็นฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ นะจะยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะในโซนประเทศนี้
รถตู้นิสสันไฟฟ้า อี เอ็น วี สองร้อย เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าในฮ่องกงครับก็จะเห็นได้ว่าผู้ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าปาดตามองไปเนี่ยสัดส่วนผมว่าอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยนะครับไม่ได้แบบอุ้ยไฟฟ้าทั้งเกาะอย่างนั้นนะครับยังเป็นแบบสัดส่วนอยู่สูงระดับหนึ่งนะครับแล้วรถที่โอ้เรียกได้ว่าโหลเลยคือ Tesla โหลจริงใช้เยอะมากนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านใดที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าครับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam536 วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ